เราชาวดินจนและรักคนหมดเธอไม่ตกใจ เจอดาวบอกที่ไรสวยงามจับใจหากไปเธอหาเธอ
ปีนี้เป็นประจำปี 2567 นะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทุกท่านนะคะนำโดยท่านนายกเทศมนตรีนครปากเกร็ดนะคะ ท่านวิชัยบรรดาศักดิ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะคะ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลค่ะ รวมถึงหัวหน้าส่วนราชการนะคะ เจ้าหน้าที่พร้อมประชาชนนะคะ ก็ได้ร่วมกัน นำขบวนแห่อัญเชิญพระพุทธรูปนะคะ เป็น แกะสลักปางเปิดโลกนะคะ แห่อัญเชิญพระพุทธรูปมานะคะ ซึ่งพระพุทธรูปนี้นะคะเป็น นะคะพระพุทธรูปที่นำมาจาก พิพิธภัณฑ์นะคะ ภายในวัดปรมัยยิกาวาสวรวิหารค่ะ ซึ่งนะคะ เป็นต้นโพนะคะ ซึ่งมีอายุมากกว่า100 ปีค่ะ ซึ่งถือเป็นโอกาสพิเศษนะคะมากๆเลยวันนี้ที่เรานะคะเทศบาลนครปากเกร็ดได้นำนะคะอัญเชิญท่านนะคะมาให้กับ ประชาชนชาวปากเกร็ดนะคะได้ มาสัก
Sudaṭṭhāna mukhajā jaya jaya varuṇṇamukhasātrā jaya jaya caṅkaṇḍo jaya jaya gajagannaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā jaya jaya varuṇṇamukhayātrā jita jita senārī punasuddhi naradī jaya jaya sukhā sukhā jīvī jaya jaya dharaṇītale jaya jaya varuṇṇa jaya jaya brahmendagaṇā jaya jaya rājādhirāja sājjai jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ jaya jaya arahantā paccekabuddhasāvaṃ jaya jaya mahesuro haro brahmā surakkho jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi indo ca venateyyo ca kuvero varuṇ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jayo ugghosayuṃ โพธินันเตปโมติกาชัยยตถานา
สาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมสำนักปลัดเทศบาล กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะ และงบประมาณจัดเรียงตามส่วนราชการเลยนะคะ ค่ะหัวหน้าส่วนราชการช่วยจัดแถวเด็กของตัวเองด้วยนะคะ เรียงจากชั้น 1 ถึงชั้น 8 จัดลำดับคิวเลยนะคะ ท่านประธานมาค่ะสักครู่นะคะเชิญคุณครูเลยค่ะเชิญอาจารย์เลยค่ะเชิญนะคะ ขนาดด้านข้างได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะสำนักคลังค่ะขนาดด้านซ้ายด้านขวาเลยนะคะฝั่งละเท่ากัน
ครับรอยยิ้มนะครับ1 2 3ครับ ขอบคุณครับผม ครับ ฝั่งนี้ ย่อตัวให้ผมนิดนึงโทษที อันหนึ่ง สองสามครับ
นี่เป็นอัตลักษณ์ของนครปากเกร็ดจะเป็นหงส์แล้วก็ ด้านหลังจะเป็นในส่วนของหม้อนะครับจากจังหวัดนนทบุรีนะครับอันนี้เป็นอัตลักษณ์ของนครปากเกร็ด
นะฮะเชิญที่บัตรนะครับ เชิญนะฮะถ้าใครอยากมีไว้
ในการทำแกงมอญนะคะวันนี้ ซึ่งแกงมอญเป็นนะคะของอาหารมอญอย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แกงมะตาดก็ทำจากลูกมะตาดค่ะหรือว่าแอปเปิลมอญนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวๆนำมาแกงใส่กะทิกลมกล่อมนะคะ ออกเปรี้ยวหวานนะคะทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากเลยทีเดียวนะคะ
นี่ครับ
วันนี้ก็ ซึ่งรวมถึงบริเวณท่าน้ำแห่งนี้นะคะก็ มีในส่วนของ นิทรรศการนะคะในการแสดงประวัตินครปากเกร็ดนะคะ เที่ยวนะคะประชาชนนะคะสามารถที่จะมาเยี่ยมชมนะคะ
สงสวยเกินใคร เพียงเธอปักเธอเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลคงไม่เหลือแล้ว แค่อารมณ์ของข้าเท่านั้นหวังอย่างเดียวแต่ทิ้งการใบทานแรงลม ลิดดองหัวทั้ง ตา หัวใจหัวใจการใบทานแรงลม ลิดตา
รวมของกิจกรรมของในงานปีนี้หน่อยค่ะ
ครับ ในงานตักบาตรพระสงฆ์ทางเรือในปีนี้ครับเราเริ่มงานตั้งแต่วันที่ 17 วันนี้นะครับ 7 แล้ว 18 นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เรียนวันนี้เวลาสัก 16 นาฬิกานะครับ ได้มีอัญเชิญพระพุทธรูป แกะสลักไม้นะครับปาง เปิดโลกนะครับ ที่อัญเชิญมาจากวัด ปรมัยยิกาวาสนะครับ ได้อัญเชิญขบวนแห่จากบริเวณ ถนนแก้วนะครับ ตรงหน้าเมเจอร์นะครับ ถึงหัวถนนถึงท่าน้ำปากเกร็ดบริเวณงานนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนผู้นำชุมชนนะครับ แล้วก็คนไทยเชื้อสายรามัญก็มาร่วมกันอย่างมากมายนะครับ ได้อัญเชิญมาที่ ท่าน้ำปากเกร็ดแล้วก็ร่วมกันสักการะนะครับ และยังมี การจัดกิจกรรมนะครับ วัฒนธรรมเรื่องอาหารปรุงแต่งอาหารมอญนะครับ มีแกงบอนแล้วก็แกงมะตาดและก็มีการวิถีชีวิตการกวนกายศาสตร์ของประเพณีของคนไทยเชื้อสายรามัญบริเวณท่าน้ำปากเกร็ดครับ และยังค่ำคืนนี้ก็ยังมีการแสดงเฉลิมฉลอง มีลิเกนะตาดนตรีครับมีลิเกคณะพุ่งสุธิราชนะครับ ก็เราจะมีหน้าเวทีก็มีของดีของ คนไทยเชื้อสายรามัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผ้า เอกลักษณ์นะครับของมอญนะครับผ้าป่าสบายมอญนะครับ ทั้งเอกลักษณ์ของ ผู้ชายและผู้หญิง มีจำหน่ายนะครับ เราได้จด สิทธิบัตรนะครับ เรื่องเอกลักษณ์ของ ผ้ามอญนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ คนปากเกร็ดนะครับ โดยเฉพาะคนเทศบาลนครปากเกร็ดนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ มาร่วมงานนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้า 7 โมงมาร่วมตักบาตรพระสงฆ์ทางเรือกัน มีเรือมารับบิณฑบาตประมาณ 29 ลำนะครับ จากวัดวาอารามต่างๆ จากชุมชนต่างๆ มีการตกแต่งอย่างสวยงามมารับบิณฑบาตจากหน้าวัดสนามเหนือถึงท่าน้ำปากเกร็ดนะครับ และจะมีท่าเรือที่ รอรับบิณฑบาตอยู่ไม่ว่าเป็นวัดบางจากและวัดตำหนักเหนือนะครับ และก็บริเวณวัดเกาะพญาเจงนะครับ และก็ท่าเรือปากเกร็ดวัดสนามเหนือ 6 ท่าด้วยกันนะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องนะครับพรุ่งนี้นะครับ 7 โมงเช้าร่วมตักบาตร พระสงฆ์ทางเรือในเขตเทศบาลนครปากเกร็ดครับเพื่อความมีความปลอดภัยหมดแล้วครับ ทาง โป๊ะท่าน้ำทั้ง 6 ท่านะครับ เราได้เตรียมการตรวจสอบแล้วนะครับและไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำจะท่วมนะครับ น้ำคงไม่มาแล้วครับ ก็คงจะเป็นภาพที่ น่าจะส่งเสริมประเพณี ตักบาตรพระสงฆ์ทางเรือของเราเป็นประจำทุกปีในปีนี้ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนครับโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพบริเวณใกล้เคียงปทุมธานี หรือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลนครปากเกร็ดเขตอำเภอปากเกร็ดก็ลืมนะครับพรุ่งนี้มาร่วมกันตักบาตรพระสงฆ์ทางเรือกันบริเวณท่าน้ำปากเกร็ดครับ